โดดเห็นตัวเลย หยุดจังวะ อันนี้ก็เป็นหมายดิบๆหน่อยนะครับ ในป่าเสม็ด ทางภาคใต้นะครับ เนี่ยตามมุมตามช่องเงี้ยเขาเรียกอะไรตามโม่งตามเวิ้งเงี้ยครับ ลองเคาะๆดูครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ โอ้ไซส์เจ็ดแปดขีดเหมือนกันนะเนี่ย Hunter V ห้า เป็นอะไรวะกูวันนี้ปลาหลุดโม่ โอ้โห โอ้โห หยุดจังวะ โอ้โห วันสายลูดมันวิ่งมานี่เลยเหรอเนี่ย เออ เออ อมไปเลย อันนี้ผมก็ลองส่งสายให้นานาดูนะ จริงๆมันไม่ต้องส่งถึงขนาดนี้นะครับ เอ่อผมขอแนะนำมือใหม่นิดนึงนะครับ หมายอย่างเงี้ย เนี่ยตามมุมตามช่องเงี้ยเขาเรียกอะไรตามโม่งตามเวิ้งเงี้ยครับ ลองเคาะๆดูครับ ขนาดตอนแรกผมทำหลุดไปเลยแล้วตัวหนึ่งนะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ โอ้ไซส์เจ็ดแปดขีดเหมือนกันนะเนี่ย Hunter V ห้า โอเค ถ่ายรูปครับ กระโดดเห็นตัวเลย Hunter V ห้า โอเค ใช้งานง่ายมาก ตีไปแล้วก็กอกลับ ตีไปกอกลับ ถ้าเราเอาสายเลี่ยน้ำอะครับ action มันจะออกเต็มที่นะครับ อ่า V ห้า เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยกคันสูงนะครับ เอาคันต่ำๆเนี่ย action ออกเต็มที่เลยครับ เอาสายเลี่ยน้ำอะครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วย ช่อนสายสามสี่ขีดครับ ถ่ายรูปครับ ปลามันหิวนะเนี่ย นั่นไง โอ้ มันนี่ ปล่อยสายให้วิ่งเสือกกระโดดไปกระโดดมา Hunter V ห้า ครับ ก็ยังทีอยู่ในแอ่งเดิมอยู่นะครับ ในแอ่งเนี้ย เนี่ยมันเป็นต้นหญ้าอย่างเงี้ยปลามก็มารวมอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไซส์มันไม่ได้ใหญ่ครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วย Hunter V ห้า ถ่ายรูปครับ มีอันนี้แล้วมีอันไหนแป้งสูตรตาม เนี่ย ก็เป็นบ่ออย่างนี้เหมือนกันใช่ปะ อันนี้มันตื้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นหมาย ดิบๆหน่อยนะครับ ในป่าเสม็ด ทางภาคใต้นะครับ มันน้ำมันตื้นครับ ตรงนี้ปลามก็ตัวเลยไม่ค่อยใหญ่มากนะครับก็ไซส์สองขีดสามขีดอย่างเงี้ยครับ Hunter V ห้า เอาอยู่ครับ ถ่ายรูปครับ นี่ใหญ่นี่ว่ะ เฮ้ยตัวใหญ่นี่ว่ะ ใหญ่ปะ
เปล่านิดเดียว
เหรอ
ทำไม่รู้
บึ้ม บึ้ม โหไม่ต้องเถียงใหญ่ไม่ใหญ่ สามขีด Hunter V ห้า ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ตรงนี้หมายพวกนี้เป็นหมายที่เขาดูดแร่ดีบุกกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภาคใต้ครับ อยู่ที่จังหวัดพังงา โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า ทันครับ